เผยคำพูดอั้มพัชราภาคว้าช่อดอกไม้งานแต่งนาตาลีก่อนให้โยเกิร์ต กรี๊ดกันสนั่นทั้งงานวิวาห์นาตาลีฟลุกเมื่อซุปตานางเอกอย่างอั้มพัชราภาคว้าช่อดอกไม้งานแต่งได้โดยสาวอั้มก็ได้ขึ้นเวทีตามพิธีและได้ให้โยเกิร์ตสาวสวยเพิ่งโสดเพิ่งหย่าร้างมาหมาดๆขึ้นมายืนข้างๆโดยสาวอั้มก็ได้มอบช่อดอกไม้ช่อนี้ให้กับสาวโยเกิร์ตโดยขึ้นเวทีพร้อมบอกว่าไม่เป็นไรค่ะรอมานานแล้วจะรออีกสักหน่อยจะเป็นอะไรไปบอกเลยค่ะว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักใครเห็นเป็นต้องชื่นชมสาวอั้มเป็นพี่สาวที่ดีของน้องมากๆไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนทั้งประเทศตกหลุมรักเธอ